Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech It Easy รู้ทันรู้ไวเข้าใจ Tech กับพี่มิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่มิ้งจะนำเรื่องของการแชร์ไฟล์ Word Excel ให้เพื่อนใช้งานร่วมกันที่ไหนก็ทำงานด้วยกันได้นะครับ พอยุคนี้นะครับเรา work from home กันเยอะทำให้การทำงานร่วมกันในไฟล์เอกสารเดียวกัน กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ หลายคนก็คงใช้ Google Docs จนคุ้นชิน แต่วันนี้นะครับพี่มิงจะแนะนำการแชร์ไฟล์จาก Microsoft Office ไม่ว่าจะเป็น Word Excel ให้กับเพื่อนๆผ่านตัวที่ชื่อว่า OneDrive นะครับ ความน่าสนใจก็คือใช้ง่ายแล้วก็รองรับเอกสารหลายอย่างของ Microsoft Office พร้อมกันนั้นนะครับ เรายังสามารถทำงานพร้อมกับผู้อื่นได้ผ่านประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุด ให้ทำงานร่วมกันใน Excel สำหรับเว็บ เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ Real Time ภายใต้แชร์ ของเราจะเห็นชื่อของบุคคลที่กำลังแก้ไขไฟล์กับคุณนะครับ เซลล์ที่มีสีจะแสดงเห็นว่ากำลังมีคนทำงานอยู่ใน Workbook อะไรอย่างเงี้ย คลิกที่สีเพื่อดูบุคคลที่กำลังแก้ไขเซลล์นั้นก็สามารถทำได้นะครับ เอาละครับ มาดูวิธีการแชร์ว่าทำยังไงนะครับ เริ่มต้นก็เปิด OneDrive ขึ้นมา ดับเบิลคลิกที่ This PC หรือ File Manager ของเรา มันจะมีตัว Drive ที่ชื่อว่า OneDrive คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็สร้างโฟลเดอร์แล้วก็ Copy งานที่จะแชร์ลงไป คลิกขวาที่ชื่อโฟลเดอร์นะครับ เป้าหมายของเราเลือกคำว่าแชร์ สามารถกำหนดระดับการใช้งานตามความต้องการ โดยโปรแกรมจะกำหนดให้เป็น anyone with the link can edit ซึ่งหมายถึงใครก็ตามที่ได้ลิงก์นี้ไปก็จะเปิดใช้งานได้ทันทีนะครับ กรณีที่ต้องการแชร์ให้เพื่อนทางเมลก็ให้ใส่อีเมลลงไปในช่อง To แล้วคลิกปุ่ม Send นะครับ แต่ถ้าต้องการส่งเป็นลิงก์ก็คลิกที่คำว่า Copy link แล้วก็ Copy link ที่ได้ส่งไปให้ต่อให้เพื่อนๆทาง LINE หรือทางโซเชียลหรือทางไหนก็ได้นะครับ และถ้ากลัวข้อมูลหลุดรั่วก็สามารถตั้ง password ให้กับไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่แชร์นี้ได้ด้วยนะครับ เรื่องง่ายๆแบบนี้สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับ
Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค